ไปฟังหนูก่อน
ไม่ใช่บางคนน่ะบอกว่า จักรแลแม่ที่ดำอ่ะเราใช้เอฟเฟกต์แต่งจริงไหม
ไม่จริงค่ะ
เออ
ดำจริง ขายโง่อีสัตว์
อย่าวีนเลย
หอแต๋วแตกภาคนี้ต้องปัง นะคะต้องปังปุริเย่ค่ะนะคะอัญเชิญตัวจริงนะคะอัญเชิญตัวจริงตัวขำจริงตัวปังจริงอย่างพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์องค์นี้ทำไมมันจะไม่ปังคะกูด้วย
ดูทองแม่หอแต๋วแตกค่ะ
นะคะวาสนากีพวกทั้งหลายนะคะดูทองแม่กูด้วย แม่รวยจังไม่ได้รวยค่ะ
ค่ะรักแร้ถูไปเลยค่ะ
ของปลอมในตลาดนัดถุงโลกมันนะคะ
นะคะไม่ต้องไปสนใจโลก
นี่ค่ะที่รู้กูจะได้หายดำซะมั่งอีเหี้ยเนี่ยออกไปได้แล้วนะคะ อยู่กับกูมานะคะหลายร้อยปีแล้วออกไปออกไป
เออแม
นะคะ
่
นะคะ
อย่าวินนะ